เดี๋ยววัดตัวเดินกันหน่อยครับ เดินขวา เอวนี่แดน โอเค ดูแขนมาหน่อย เอาหันเกตขึ้นมา ลูกในนะครับแขนเข้า ดูแขนออกหน่อย ออก 5,000 อะไรสวิง 4,000 อันนี้ลูกไหนแดน ฮะ ปั๊มลูกไหน
ลูกใน
โอเคลูกใน
ลูกนอก
มันก็ว่ากันในกูได้บันทึกผิดบันทึกถูกอยู่นี่แหละโอ้ยนายทีมงานเด้ มันขึ้นไหมเนี่ย เนี่ย ตกลงลูกในหรือลูกนอกเอาดีๆ เอาลูกเดียวลูกเดียวตัวนั้นอย่าเอามา ตัวนี้ลูกไหนนี่
ลูกนอก
มึงก็ให้กูจดมั่วแล้วกูก็เลยงงเลยครับนี่ เมื่อกี้ก็นอกวันนี้ก็นอกอีกโอ้ย เอาชัวร์ๆตอนนี้วัดลูกนอกใช่ไหม
อะไรนะ
ตอนนี้วัดลูกนอก
ตอนนี้ลูกใน ไอตัวเมื่อกี้ลูกนอก
เนี่ย มึงจะไปยุ่งมันทำไมมึงเคยวัดตัวปัจจุบันเดี๋ยวนี้นะแหมมันลูกไหนตอนนี้
ปัจจุบันนี้ลูกในที่วัดอยู่
แล้วมึงจะไปยุ่งทำไมพูดลูกนอกลูกในทำไมล่ะ โอ้ย กูก็บันทึกผิดซะนะ
ต้องมาซื้อ
โอ้ยเอาลาเลย เอาไหมสวิงขึ้นเท่าไหร่สวิง มาสรุปกันตอนนี้ถืออยู่ลูกไหน
อะไรครับ
ตอนนี้ที่เราถืออยู่ในลูกไหน
ลูกใน
ลูกในมีสวิงถูกไหมเนี่ยมันขึ้นเนี่ย ฮะ
ครับ
สวิงแล้วก็เดินขวา แล้วก็แขน
ถูก
แล้วก็ยก
ถูก
ทั้งท้ายทั้งอันนี้กูก็ได้ อันนี้ครับโอเคแล้วครับ pressure แรงดันสูง หุ่นวัดปั๊มไพลอตไหมเมื่อกันนะมันเอาแนวมายิงเมื่อกันนะมันห้อนปันไหลตอนนี้ อุปกรณ์การตรวจ